สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านนาจาร โดยร้อยตำรวจตรีประทีปเผื่อนขวัญ เรื่อง ความปลื้มปิติของตชด.ฐานนาจาร
เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2520 รัชกาลที่ 10 ก็เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ส่วนพระองค์มาเยี่ยมพวกผมที่ฐานตชด.บ้านนาจาร อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านมาถึงท่านก็ได้เดิน ตรวจรอบฐานนะครับตรวจดูการเป็นอยู่ของเราว่าเราอยู่กันยังไงกินกันยังไงสอบถามพวกเรา โดยที่ท่าน เหมือนกับเป็นผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งท่านไม่ได้มี แสดงว่าท่านเป็น เจ้าเป็นนายอะไรธรรมดาท่านก็เหมือนกับผู้บัญชาผู้หมวดผู้พันท่านก็มาเดินตรวจแล้วก็แนะนำ การ ใช้ชีวิตการตั้งรับการปฏิบัติตัวในการปฏิบัติหน้าที่ในสนามให้เราเพราะท่านเพิ่งไปจบจากโรงเรียนนายร้อยมาที่ออสเตรเลีย ท่านเดินดูทุกหลุมนะครับทุกเบิร์มที่เรานอนที่เราอยู่กันแล้วท่านก็ลงไปดูในบก.ใหญ่ซึ่งในนั้นจะเป็นห้อง สั่งการมีห้องสื่อสารมีที่เก็บอาวุธกระสุน โดยในวันนั้นน่ะผมยังจำได้ดีว่ามีท่านพลตำรวจโทจารักษ์ร่วมมากับท่านด้วย หลังจากที่พระองค์ท่านตรวจเยี่ยมพวกเรา สอบถามความเป็นอยู่ของเราเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ จะเสด็จกลับไปเยี่ยมฐานปืนใหญ่ที่บ้านน้ำกุ่ม และก็จะประทับแรมที่นั่นเนื่องจากฐานที่นั่นเป็นฐานใหญ่มีความปลอดภัยสูงครับ